วันนี้ป้าแต๋นก็ไปตามหมายเรียกนะครับรับทราบข้อกล่าวหาในคดีน้องชมพู่นะฮะซึ่งแน่นอนว่าก็ไปช่วงสายๆที่ผ่านมานักข่าวก็ไปรอทำข่าวกันตึมเลยฮะสิ่งหนึ่งที่นักข่าวสัมผัสได้ก็คือเหมือนป้าแต๋นวันนี้สีหน้าเศร้าๆนะ
แต่ว่าจริงๆแล้วยูทูบเบอร์ก็ไปกันเยอะแล้วก็รวมทั้งถ้าเราเชื่อว่าป้าแต๋นเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะว่าตราบใดที่ยังไม่ได้มีการลงโทษก็ต้องถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ผ่านมาป้าแต๋นจะไปกับลุงพลคือลุงพลเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาหลายคดีแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ป้าแต๋นตกเป็นผู้ต้องหาด้วยครับเราเริ่มกันที่เช้านี้เลยครับไปที่สถานีตำรวจภูธรกกตูมเนี่ยแหละครับเพราะว่าวันนี้ทนายรัชพลศิริสาครวันนี้มาแทนทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะครับก็ไปที่บ้านลุงพลครับเพื่อไปซักซ้อมคำให้การแก่ป้าแต๋นหลังจากที่พนักงานสอบสวนสภ.กกตูมเนี่ยนะครับเรียกไปให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาในคดีน้องชมพู่ความผิดนะครับเป็น2ข้อหาครับก็คือการร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหาก็คือลุงพลเนี่ยกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือว่าสภาพแวดล้อมที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพจะเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปอันนี้เป็นตามกฎหมายนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 150 และ ความผิดก็คือการกระทำตั้งแต่บุคคล2คนขึ้นไปอันเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 ก็คือหมายความว่าจะต้องรับผิดถ้าเกิดว่าลุงพลเนี่ยผิดป้าแต๋นก็จะผิดด้วยนี่คือ2ข้อหาที่ว่านี้เนี่ยนะครับโดยทนายรัชพลก็ให้สัมภาษณ์เปิดใจครับพร้อมกับลุงพลป้าแต๋นเนี่ยนะครับบอกว่าถ้าหากสมมุติว่าศาลชั้นต้นยกฟ้องศาลอุทธรณ์ยกฟ้อง แล้วศาลเนี่ยตัดสินว่าไม่ผิดเมื่อเดินออกจากศาลแล้วขึ้นรถสิ่งแรกที่จะทำคือทำอะไรที่ไหนอย่างไร
โอ้ยนี่ถามอย่างนี้เลยเหรอ
ท
เรื่องมันยังไม่ไปถึงศาลเลยถามอย่างนี้แล้วเหรอฮะ
นายรัชพลครับอีกหลายปีครับบอกเลยฮะแหมพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าอีกหลายปีนะ
แต่ก็แซวๆมั้งถามว่าตกลงยังไงใช่ไหม
นะอ้าวก็เป็นทำคอนเทนต์นะถ้าพูดกันแบบนั้นนะฮะแต่ว่าเอาล่ะคนเราก็มีสิทธิ์ถามได้ในเมื่อทั้งสองท่านทั้งลุงพลป้าแต๋นก็ยืนยันความบริสุทธิ์มาโดยตลอดลุงพลตอบว่าอันดับแรกที่อยากไปทำก็คืออยากไปหาพ่อกับแม่เพราะพ่อแม่ก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับผมส่วนป้าแต๋นเองบอกว่าถ้าบริสุทธิ์อยากจะร้องดังๆเลยบอกว่าความยุติธรรมยังมีอยู่แล้วก็จะกลับมาหาครอบครัวพักผ่อนแบบสบายใจสบายๆหนึ่งวันเลยก่อนจะไปทำบุญล้างซวยลองไปฟังช่วงนี้ครับของลุงพลกับป้าแต๋นครับ
นะครับ
ครับ
อันดับแรกเลยที่
ครับที่อยากทำ
อยากทำ
อืม
ก็ ต้องไปหาพ่อแม่อันดับแรก
ถ้าศาลตัดสินว่าเราไม่ผิดใช่ไหมคะอย่างแรกก็คือ
อืมครับผม
ความ อยากจะอาจจะร้องดังๆก็ได้
อืม
อาจจะอยากว่า ความยุติธรรมยังมีอยู่นะถ้าหากว่าเรา
อืมครับ
เจอเหตุการณ์อย่างนั้นนะคะคุณทนายสิ่งแรกที่จะไปทำก็คือ
ครับ
กลับมาหาครอบครัว
ครับอืม
แล้วก็ อยากอยู่แบบสบายใจสบายๆสักหนึ่งวันก่อน
อืมครับ
แล้วก็ทำกิจกรรม
ครับ
ต่อไปเหมือนเดิม
วันก่อนผมยังแซวถึงทนายรัชพลเลยนะว่าแกไม่มีคดีที่ทำให้กับลุงพลป้าแต๋นแล้วเหรอสุดท้ายก็มาเหมือนรับหน้าแทนใช่ไหมคือพูดง่ายๆว่าทนายตั้มเนี่ยติดภารกิจอยู่ก็เหมือนมาช่วยทำคดีกันชั่วคราวนี่แหละครับ
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันครับข้ามมาที่ฝั่งแม่น้องชมพู่กันบ้างครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาก็เตรียมของไปถวายสังฆทานที่วัดภูผาแอกครับแล้วก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวช่อง8ของเราคุณสิกิตีเกิดมงคลนะครับบอกว่า อันเนี้ยก็เป็นการทำบุญของแม่ตามปกติอยู่แล้วไม่ได้ทำเพื่อสร้างภาพหรือว่าไปเสริมดวงอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่สำหรับคดีน้องชมพู่ที่ป้าแต๋นถูกแจ้งข้อหาวันนี้นะครับก็ถามแม่น้องชมพู่บอกว่าแม่น้องชมพู่คิดยังไงเรื่องนี้ แม่ก็บอกว่าแม่เชื่อว่าสุดท้าย ถ้าใครทำผิดก็หนีไม่พ้นกฎหมายแล้วก็กฎแห่งกรรมจะหนียังไงก็หนีความผิดที่ก่อไว้ไม่พ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงแม่น้องชมพู่พูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยครับ
แล้วอย่างคดีนี้แม่เชื่อไหมคะว่ากฎแห่งกรรมมีจริง
มีค่ะมีจริงช้าหน่อยแต่มีจริงค่ะมาช้าแต่ก็มานะ
ยังไงสุดท้ายคนที่ทำผิดคดีนี้ก็ต้องได้รับโทษ
ค่ะ รับโทษ ถึงแม้เขาจะ รู้สึกว่า แสดงออก ในมุมที่ว่าเขา มีความสุขอยู่แต่ถ้าใครทำอะไรที่ผิด ลึกๆในใจมันก็คือรู้สึกอยู่ถึงแม้คนอื่นจะไม่รู้ก็ไม่กังวลนะเพราะว่าแม่เชื่อมั่นแล้วว่ากระบวนการยุติธรรมก็จะต้องให้ความยุติธรรมกับทุกๆฝ่ายถ้าเขาบริสุทธิ์ก็คือบริสุทธิ์
เอาละครับจากนั้น 10 โมงเช้าครับทนายรัชพลแล้วก็รวมทั้งป้าแตนรวมทั้งลุงพลด้วยนะครับเดินทางไปที่สภ.กกตูมครับก็มีลุงพลแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์มาให้กำลังใจเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเห็นว่าป้าแตนเนี่ยมีสีหน้ากังวลแล้วก็เปิดใจกับนักข่าวคือยอมรับว่ามีความกังวลครับเพราะเกรงว่าลูกๆเนี่ยจะได้รับผลกระทบตามไปด้วยแต่ก็ยืนยันครับว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์และมั่นใจเลยนะครับว่าเธอเนี่ยคงไม่ได้ใจร้ายที่จะก่อเหตุกับหลานตัวเอง และที่ผ่านมาให้กำลังใจลุงพลตลอดแต่คาดไม่ถึงคิดไม่ถึงครับว่าวันนี้ตัวเองจะมีเอี่ยวในคดีนี้โอ้นี่ขนาดที่สภ.เขาเอาอะไรนะเชือกมากั้นแล้วนะแต่ว่าแน่นอนฮะยูทูบเบอร์ไปกันเยอะนะครับผม
ใช่ครับตกลง
หลังจากนั้น2ชั่วโมงใช่ไหมฮะตำรวจมีการ
ได้
ให้ป้าแตนเองนะครับก็รับทราบข้อกล่าวหาตรงนี้แต่ว่าตาชาญไปด้วยครับผม คือตาชาญเนี่ยยืนยันเลยลูกสาวบริสุทธิ์ ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แน่นอนลองไปฟังเสียงตาชาญตรงนี้เลยครับผม
พูดยังไงไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ เรื่องกังวลนะครับ
เชื่อว่าถ้าพิสูจน์ได้ทุกอย่างจะจบลงด้วยดีใช่ไหมครับ
ก็ เพราะตรงนี้ก็มันก็ต้องอะไรล่ะ
ตาแบบเชื่อมั่นในป้าแต๋นลุงพลอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับเชื่อมั่นครับ
นี่ฮะคิดว่าลูกน่าจะบริสุทธิ์ใจแน่นอนนะครับไม่ได้ความผิดนะครับขณะเดียวกันครับตำรวจใช้เวลาการสอบสวนแล้วก็การแจ้งข้อหานานกว่า2ชั่วโมงนะครับ ตอนหลังนักข่าวของเราก็ดักรอทำข่าวอยู่นะครับป้าแต๋นลุงพลออกมาจากห้องสอบสวนนะครับพร้อมด้วยทนายรัชพลเนี่ยปรากฏว่าทุกคนมีสีหน้าสีตาที่ดีขึ้นนะ ตอนก่อนเข้าไปเนี่ยดูเหมือนว่าเครียดดูกังวลนะครับ พอออกมานี่ก็ดีขึ้นนะครับขณะเดียวกันครับมีเหล่ายูทูบเบอร์มามอบดอกไม้เป็นกำลังใจในการสู้คดีให้กับป้าแต๋นด้วยนะครับทนายรัชพลก็บอกว่าครั้งนี้ เป็นแค่การมารับทราบข้อกล่าวหาเท่านั้นเองยังไม่มีการควบคุมตัวหรือว่าประกันตัวนะครับวันที่ 7 กันยาตำรวจจะส่งสำนวนให้กับอัยการมุกดาหารและก็สรุปสำนวนวันนั้นเนี่ยค่อยเตรียมหลักทรัพย์เพราะว่าศาลจะวินิจฉัยอีกครั้งนะครับว่าจะให้ประกันตัวหรือว่าไม่ให้ประกันตัวไปฟังเสียงทนายรัชพลครับ
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องใช้หลักทรัพย์นะครับแล้วก็ทางตำรวจไม่ได้มีการควบคุมตัวแต่ว่านัดอีกทีทางตำรวจจะส่งตัวให้กับทางอัยการวันที่ 7 กันยายนนะครับแล้วก็เวลา 10 โมงนะครับที่อัยการมุกดาหาร
ตราบใดที่เรายังมีคดีอยู่เราคงไม่สบายใจนะคะแต่ว่าเราก็สู้ไปตามกระบวนการเพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะเราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ปฏิเสธ
ขณะที่ลุงพลเองก็บอกเพียงว่าเป็นห่วงความรู้สึกของป้าแต๋นครับแล้วก็พยายามบอกป้าแต๋นว่าต้องมีสติตั้งรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็จะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปให้ได้นะครับเอาก็อย่างที่ป้าแต๋นกับลุงพลยืนยันความบริสุทธิ์มาโดยตลอดแล้วก็ทวงถามความยุติธรรมว่าในประเทศนี้มีความยุติธรรมให้กับครอบครัวของเธอหรือไม่นะครับ
ครับเห็นบอกว่า ตอนนี้ต้องบอกว่าคดีน้องชมพู่อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนก็คืออยู่ในชั้นตำรวจนะฮะจะมีการส่งสำนวนทั้งหมดให้กับอัยการอีก3วันข้างหน้าบอกว่าวันที่7กันยายนช่วง10โมงนะครับอัยการจะได้สำนวนแล้วอัยการเนี่ยก็จะทำสำนวนนะครับสรุปส่งต่อไปฟ้องที่ศาลนะครับคิดว่าไม่น่าจะเกินวันที่17กันยายนนี้แหละครับ
ครับเดี๋ยวเราตามความคืบหน้ากันต่อเรื่องคดีน้องชมพู่นะฮะบางคนบอกว่าอีกนานไหมอีกนานฮะสู้กัน3ศาลแน่นอนฮะมั่นใจเลยฮะคดีนี้นะครับผม
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง